ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ นอนหลับไม่เพียงพอทำให้ร่างกายอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาเลย ตอนคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยครับ มีปัญหาด้านฮอร์โมนครับ หงุดหงิดง่าย ผมร่วง ปัญหาต่างๆ ก็ได้หมดไป จึงได้มาเจอออสเวลไลท์นมผึ้ง ทานเพียงวันละ 1 เม็ดก่อนนอน เป็นนมผึ้งแท้100%มีวิตามินโปรตีนและกรดอะมิโนหลายชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยทำให้สุขภาพแข็งแรง และลดริ้วรอยด้วย จึงช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วย ช่วยบรรเทาอาการวัยทอง นอนหลับง่ายขึ้น เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มีฮาลาลรับรองปลอดภัย 100%นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย มีอย.ของออสเตรเลีย และอย.ของประเทศไทยรับประกันด้วยนะครับ นอนหลับง่ายขึ้น ไม่อ่อนเพลียเหมือนแต่ก่อน ปัญหาผมร่วงผมบางก็ลดน้อยลง 30 แคปซูล 690 บาท 60 แคปซูล ราคา 1,290 บาท 365 แคปซูล 3,050 บาทครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @auswelllife มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ Facebook ออสเวลไลฟ์ไทยแลนด์ขีดบริษัท 02-103-1154 ทานดีจริงๆครับ ผมแนะนำเลยมาทานกันนะครับ